สวนกล้วยนะครับ ก็ปลูกเต็มๆก็ครบปีพอดีนะครับ นี่ประมาณปี นิดๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ได้เยอะประมาณนี้นะครับ ประมาณ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็น ใช่หมดนะครับ ไปตามคันบ่อนะครับนี่ เดี๋ยวซูมฝั่งบ่อฝั่งนู้นมาให้ นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ นะครับ ประมาณเกิน200ต้นแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละหลุมนะมันเยอะนะครับ แต่ละหลุม อันนี้เราปลูกไปประมาณ170กว่าหลุมนะครับ ตีไปนะครับ นี่เห็นไหมแต่ละหลุมมันนี่หลุมนี้หลายต้นเดี๋ยวต้องตัดออกนะครับ หลุมนี้ก็4ต้น หลุมนี้ก็เยอะนะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นลูกแล้วนะครับ เป็นเกือบทุกหลุมแล้วนะครับ อันนี้ก็ พอดีพ่อตามาตัดปีแล้ว หลุมนั้นก็เป็นแล้วนะครับ เป็นปีออกมาครับ ต้นตายก็มีนะครับ เพราะว่าเราปลูกทิ้งๆไม่ได้ดูแลนะครับ ปลูกตรงตามคันบ่อนะครับ เราก็ จำระดับน้ำไว้ว่าระดับน้ำมันอยู่สูงประมาณขนาดไหน นี่ครับแล้วก็ ถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ ถ้าน้ำท่วมอาจจะถ้าท่วมหลายวันอาจจะ ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ก็มาตัดปี ออกไปแล้ว มีทุกหลุมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตรงนี้ก็เป็น ลูก ครับ บางต้นนี้ครับก็ ต้องตัดออกนะครับมันเยอะ นี่ครับ เป็น ตัดปีออกแล้ว อันนี้ยังไม่สุดนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ถ้าจะหนาแน่นนะครับแล้วก็ มาตัดพวกที่ขึ้นมานะครับ ให้มันยืดระยะเวลาย้ายมันขึ้นมาเร็วนะครับ อยากสร้างลำต้นให้เขาเป็นลำต้นใหญ่ๆนะครับ นี่ครับก็ ประมาณนะครับ ปลูกแบบไม่ได้รดน้ำนะครับนี่ รดน้ำตั้งแต่วันแรกนะครับ วันที่เราเอากล้วยลงปลูกแล้วก็รดน้ำ กล้วยเขาจะชอบนะครับ ชุ่มๆแฉะๆตอนนี้เขาเติมน้ำเข้ามาในบ่อนี้น้ำมันจะขึ้นมาสูงมากนะครับ เขาก็อยู่ได้นะครับ เขาชอบจะแฉะประมาณนี้ เพราะว่าต้นกล้วยมันใช้น้ำเลี้ยงลำต้นมันเยอะนะครับ ในลำต้นมีแต่น้ำนะครับ เขาจะกินน้ำเยอะนะครับ ถ้าเราไปปลูกแล้ว น้ำไม่ถึงนะมันก็จะ ได้แต่ว่า ฝั่งตรงนี้นะฝั่งตรงนี้มันประมาณ สัก 120หลุมนะครับ แต่อีกฝั่งเล้าไก่อีกประมาณสัก 60-70หลุมนะครับ แต่มันก็มีต้นตายด้วยนะครับ อันนี้ก็มี ต้นตะไคร้ปลูกเล่นๆไปนะครับ นี่แหละครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ดูท่าทางก็ นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ รอนะครับ ปีเดี๋ยวมันก็เริ่มไล่กันออกมานะครับ ลูก อีกประมาณสัก 4-5 เดือนนี้น่าจะ ออกมาเยอะนะครับ โอเคนะครับ สวนกล้วยออยนะครับ